คือสุดท้ายมันจะกลับไปสู่ความสมดุลของมัน คือคือมันขึ้นมามันก็มีเหตุผลของมันถูกป่ะ อันนี้คือถ้าสมมุติเหตุผลที่ขึ้นมามันไม่มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เหตุผลนั้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะกลับไปสู่ความสมดุลมัน ซึ่งความสมดุลของทองก็คือราคาหน้าเหมือง ซึ่งตอนนี้ราคาหน้าเหมืองมันอยู่ประมาณพันสองพันต้นๆอ่ะ
ค่ะ
มันลึกมากอ่ะ คือพูดไปก็คนคนก็อาจจะไม่เชื่อหรอก อันนี้ลึกๆในใจผมอะไม่ต้องดูวิชาการก่อนเนาะผมผมค่อนผมค่อนข้างที่จะกำลังคิดว่ามันกำลังแปรสภาพกลับไปสู่สมดุลแบบเดิมมันก็คือถ้าเป็นผมตอนนี้ผมก็คงไม่ไม่ซื้อทองอะไปซื้ออย่างอื่นอะไรเงี้ยเออที่มันมีปันผลที่มันมีราคาที่มันถูกกว่านี้เออผมอาจจะมีทองแต่อาจจะมีทองที่มันน้อยลงอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ดีอะเอาจริงๆก็คืออย่างเมื่อวานเนี่ยก็คือเอ่อตอนช่วงตีหนึ่งใช่ป่ะมันช็อกใช่ไหมลงมาอันนี้คือคือในช่วงที่มันช็อกนี่กราฟชั่วโมงนะฮะมันช็อกลงมาเสร็จเนี่ยการ
ค่ะ
rebound ของเขาอ่ะมันยัง rebound ไม่ขึ้นเลย เราเราเป็นคนที่อยู่ในวงการตรงนี้มันก็ไม่ควรที่จะใช้กึ่งกึ่งไสยศาสตร์หรือมโนในการที่แบบว่าอ๋อเดี๋ยวลงไปสองพันอะไรเงี้ยมันตอบอย่างนั้นไม่ได้ไงไม่งั้นมันก็คือดำน้ำหรือไม่งั้นก็คือมันก็กลายเป็นว่าให้ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันพอพอมันยากก็ก็ต้องบอกว่าตรงๆว่ามันยากหรือว่ามันไม่ละมันไม่ทราบจริงๆว่ามันจะประเมินยังไงอะไรเงี้ย
Follow the money.
ถึงเวลาของทองคำนะคะ เพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยนะคะ
ครับ
พี่บีคะ เมื่อวานนี้มีอาการเอ่อ
ใช่
ช็อก แล้วก็คือไส้แตกไปนะคะ แต่ก็คือเหมือนจะหลับแต่ก็กลับมาได้นะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็มีจังหวะช็อกบ่อยๆนะคะ
อืม
พี่บีคะ เทรนด์ของทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
มันไม่ดีอ่ะเอาจริงๆก็คืออย่างเมื่อวานเนี่ยก็คือเอ่อตอนช่วงตีหนึ่งใช่ป่ะมันช็อกใช่ไหมลงมาอันนี้คือคือในช่วงที่มันช็อกนี่กราฟชั่วโมงนะฮะมันช็อกลงมาเสร็จเนี่ยการ
ค่ะ
rebound ของเขาอ่ะมันยัง rebound ไม่ขึ้นเลย เออเนี่ยถ้าเราเห็นอาการเนาะเพียงแต่ว่าณวินาทีนี้เลยยังมีความหวังนะครับแต่ว่าผมมองนะถ้าสมมุติมันหลุดตรงเนี้ย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญหรือ สี่พันเก้า สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเอาไม่อยู่ตรงเนี้ย มันคือจะลงต่อในภาพชั่วโมงเนี่ยนะซึ่งมันเป็นภาพใหญ่นะครับเพราะนั้นคือทองเนี่ยให้มองอย่างนี้เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ห้าพัน เหรียญเนี่ยเนี่ยตรงประมาณเนี้ย ห้าพัน เหรียญโดยประมาณนะ อันเหนือ ห้าพัน เหรียญลองแล้วใช้โลข้างล่างซึ่งจะใช้โลตามแท่งราคาตรงนี้เป็น stop ก็ได้หรือหลุด ห้าพัน แล้ว stop เลยก็ได้แล้วแต่นะหาจังหวะดู เหนือเหนือ ห้าพัน เหรียญ long แล้วก็เป้าข้างบนเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันสองร้อย นะครับ แต่กลับกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าหลุด ห้าพัน เหรียญ short นะครับ เป้าข้างล่าง สี่พันเก้าร้อย สี่พันแปดร้อย โดยประมาณ เล่นในกรอบ stage นี้ก่อน แต่ถ้าสมมติ สี่พันเก้าร้อย หลุด เอ้ย โทษที สี่พันเก้าร้อย สี่พันแปดร้อย หลุดตรงนี้ หรือข้างบนเนี่ย ห้าพันสองร้อย ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆเนี่ยเบรกขึ้นไปเนี่ย มันจะเริ่มเป็น direction ละ ตรงนั้นเนี่ยก็ค่อยค่อย pick position เป็นลักษณะของการ buy and hold แต่ตอนเนี้ยถ้าดูนะ ถ้าดูโดยภาพของรายชั่วโมงตรงเนี้ย ลงได้เปรียบมากกว่าขึ้น แล้วก็ถ้าตรงเนี้ยแค่รอว่าเจ้าภาพเปิดเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเปิดแล้วกดลงมาปุ๊บเนี่ยจะไหลต่อเลย เออคราวนี้พอเราดูชั่วโมงหนึ่งเสร็จปุ๊บเราไปดูรายสี่ชั่วโมงเนี่ยอาการก็คือกัน คือเวลาเราดูเนี่ยให้มองทางซ้ายก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้ขึ้นมา อันนี้คือเหตุการณ์ที่ว่าว่ามันเทลงมา มันเทลงมาแล้ว volume มันเยอะมากเลย คราวนี้คำถามคือเทลงมาแล้วไม่หลุดโอเคไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ทำอย่างนี้ mark เอาไว้อย่างนี้ mark เอาไว้ปุ๊บ พอ mark เสร็จปุ๊บก็คือถ้ามันหลุด low ตรงนี้ก็คือแสดงว่ามันเดินลงต่อถูกป่ะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้คือเทมาเยอะเลย แล้วก็ถ้าสมมติมันยืนได้ก็แสดงว่าเฮ้ยมันสู้ แต่ถ้ามันยืนไม่ได้คือมันจะลงต่อแค่นั้นเองนี่คือ concept ถูกไหมทีนี้พอมันขึ้นมาปุ๊บถ้าล่าสุดมันขึ้นมาถึงประมาณตรงนี้มันดันไม่ไปต่อแล้วก็ mark นี้ไว้ เพราะนั้นคือเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะสัจธรรมของความเป็นจริงคือจะขึ้นได้คุณต้องทำอย่างนี้ แต่ลงได้คุณก็ต้องทำอย่างนี้ถูกไหม มันถึงจะเรียกว่าโอเคลงละจนถึงจะเรียกว่าขึ้นละ แต่ถ้ามันมันอยู่ในกรอบนี้ก็คือ sideway ถูกไหมฮะ อ่ามันก็จะเป็น feel นี้
ค่ะ
เพราะนั้นคือถ้ามันเป็น sideway ก็จะกลายเป็นลงซื้อขึ้นขายในกรอบ แล้วก็พยายามหาจุด stop ให้เจอเนี่ยพยายามหาจุด stop ให้เจอตรงนี้คือ stop เรา อย่างเงี้ยเป็นต้น ส่วนถ้าสมมติเราจะ action ตรงนี้เลยเราลองนี้เราอาจจะ stop ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม เออให้หาให้หาแนว action ของออเดอร์ที่มีนัยยะสำคัญให้ได้ แต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยเราต้องตีแนวต้านแนวรับที่มันมีนัยยะในแต่ละจุดให้ได้ก่อนนะครับ เราจะเริ่มต้นจากดูกราฟ day คือถ้ากราฟ day เนี่ยมันเป็นภาพที่กว้างแน่นอนแล้ว ตรงเนี้ยถ้าคราวที่แล้วมันขึ้นมาถึงตรงเนี้ยทำไมมันไม่วิ่งต่อ ทำไมมันตัน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าถูกไหมฮะ เออแล้วพอมันทุบเออมันทุบลงจริงพอถึงตรงนี้ปุ๊บทำไมมันไม่ลง
ค่ะ
เราก็ตีเส้นไว้ เพราะนั่นคือแสดงว่ากรอบการเทรดของทองในกราฟ day ก็คือเลยตรงนี้นะครับ อยู่ที่ว่าคุณณเวลาเนี้ย คุณจะ bias ขึ้นหรือใน bias bias ลง แล้วคุณจะเล่นเป็นลักษณะของการที่เทรดในกรอบ หรือว่าเป็นลักษณะของการ buy and hold แต่ตอนนี้ไม่ใช่ buy and hold แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันออกเป็นลักษณะของ sideway ออกข้าง แล้วมันวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าต้องพยายามหาแนวรับหาแนวต้าน แล้วก็พยายามทำออเดอร์ แล้วก็เป็นลักษณะของการ trading ส่วนจะถือหรือว่าจะเป็นลักษณะของการ short หรืออะไรกันรอให้มัน confirm ก่อนแล้วค่อย action ก็ได้ แต่ว่าเราจะ action ล่วงหน้าก่อนก็ได้นะไม่ผิด นะเช่นสมมติผมมองว่าตรงนี้มันลงมาเด้ง rebound ถ้ามันไม่ฟื้นเนี่ยยังไงมันลงต่อแน่นอน ทุกครั้งที่เข้าแนวต้านเราสะสม short เลยเออแล้วพอถ้ามุดมันผ่านได้เราค่อย stop แต่ว่ามันผ่านไม่ได้คือเราก็ได้เต็มๆเลยรอมันลงอย่างเดียว อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ก็อย่างที่บอกก็คือว่า day เนี่ยมันเป็นภาพของการพักตัว เพราะฉะนั้น day จะพังแรงเนี่ยสามนาทีต้องฟ้องก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคือภาพของสามนาทีเนี่ยมันเกิดภาพของการที่มีความพยายามจะ rebound ถ้ามัน rebound ตรงนี้แล้วมันผ่านได้เนี่ย ความกังวลของการที่มันจะลงมันอาจจะโดนล้างออกไปเนาะเพราะนั้นคือก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะนั้นต้องแช่งถ้าขาขา
ค่ะ
short เนี่ยแช่งให้มันเนี่ยตรงเนี้ยห้าพันยืนไม่ได้แล้วคว่ำลงมาอีกทีแล้วถ้าหลุดตรงประมาณ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้หรือ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ลงมาเกินกว่าครึ่งเนี่ยผมว่าลงละอันนั้นคือกด short ก็ตามมาได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันลักษณะของทองคำก็อาจจะยังเป็น sideway ในกรอบของช่วงระหว่างประมาณ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพันหนึ่ง หรืออะไรเงี้ยมันจะสวิงอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรง ห้าพัน เนี่ย ห้าพัน คือ center ของมันนะครับ
ค่ะ
อ่านี่คือทองนะครับ
ค่ะ เอ่อ แล้วถ้าเป็นอาการแบบนี้นะคะ คือปรับฐานในช่วงที่เคยลงมาช่วง
อืม
ยี่สิบเก้าสามสิบ มกราคมเนี่ยนะคะ เอ่อ มันยังมีเอฟเฟกต์ต่อกันอยู่ไหมคะ
อืม
คือปรับฐานรอบนั้นเนี่ยมันจบหรือยังคะ?
เอ่อปกติเราจะดูรอบที่ใกล้ที่สุดนะที่ที่คุณต้าถามก็คือตรงช่วงนี้ปะ ช่วงที่แรงๆนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่บี
ไอ้ปลายปลายเดือนใช่ปะเอ่อเวลาเรานับอะครับอืม เอาง่ายๆนะคือคือคือเวลาเรานับมาให้ดูว่าอะไรคือ new high new low ในรอบล่าสุดใหญ่
ค่ะ
สมมติอันนี้เราดูกราฟ day เนาะเอ่อถ้าสมมติเราดูในภาพภาพกว้างอันนี้คือ all time high เนาะ เอออันนี้พอ all time high เสร็จปุ๊บหลังจาก all time high ตรงไหนคือ low อันนี้คือ all time low ในรอบตรงนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บมันเริ่มสวิงใช่ไหมฮะคือถ้าสมมติเราเราเราเคร่งมากๆเนี่ยเขาจะเคร่งเลยถ้าไม่ผ่านข้างบนตรงนี้ไม่เป็นเทรนขึ้นถ้าไม่ผ่านข้างล่างตรงนี้ไม่เป็นเทรนลง
ค่ะ
แต่คราวนี้พอมันเริ่มเป็น
ค่ะ
sideway ใช่ป่ะมันก็คือเกิดขอบใหม่ ขอบเขตของการใหม่ซึ่งจริงมันเริ่มจากตรงเนี้ย ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วลงเนาะแล้วก็พอมันสวิงลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันสวิงขึ้นแสดงว่าตรงนี้อีกอีกกรอบหนึ่ง คราวนี้พอเราเห็นเห็นกรอบแล้วเนี่ยคุณกีตาร์ลองดูนะมันจะเริ่มสมมาตรมันพยายามจะเบรกเห็นไหมมันเบรกไม่ได้
ค่ะ
แต่พอมันเบรกไม่ได้มันมี error ใช่ป่ะเราก็อาจจะต้องขยับ error ขึ้นมานิดนึงเนี่ยตอนนี้เท่าว่ากรอบการเทรดของทองมันอยู่ประมาณนี้มีสองเส้นคือจะมีสองเส้นใกล้แล้วก็สองเส้นขอบไกลอันนี้มันอยู่ที่เราดีไซน์ว่าขอบของการเทรดแนวรับแนวต้านจำเป็นต้องเพิ่มเข้าไปอีกหรือเปล่า ซึ่งถ้าสมมติเราบอกว่าจำเป็นต้องเพิ่มเข้าไปเพราะว่า volatility ของ day ตรงนี้มันแพงมันสูงใช่ป่ะคุณกีตาร์ก็ต้องปรับเป็นรายชั่วโมงเมื่อกี้เส้นรายเส้น day มันยังอยู่เห็นไหม เออพอเราปรับเป็นรายชั่วโมงเราก็ต้องขยับเข้ามาว่าเอ้ยเราจะต้องเพิ่มเส้นแนวรับแนวต้านเข้าไปอีกเท่าไหร่ อันนี้คือวิธีการทำแต่โดยปกติผมจะพยายามอย่าไปอย่าไปบีบมันเยอะเพราะบีบมันเยอะมันจะทำให้เราเทรดและถี่แล้วมองเห็นภาพกว้างไม่ได้เพราะฉะนั้นคือถ้าถามผมเนี่ยเล่นกราฟ
ค่ะ
day แล้วตีกราฟ day ให้ให้เป็นกรอบใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยปรับเป็น minute แล้วก็เอา indicator มาจับก็ได้มันจะทำให้มองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น อ่าก็จะประมาณนี้
ค่ะแต่ว่าคือ
อืม
เอ่อ ถ้าถามว่า Downside เนี่ยมันมีเสี่ยงที่จะลงไปได้ถึงระดับ level แบบที่มันเคยลงไปอีกหรือเปล่าคะพี่บีคะ คือที่ เอ่อ ลงไปทำ Low ตรงวันที่เราเคยเห็นน่ะ
คือ
ที่ลงหนักๆตรง
เออ
สี่พัน ต้น ๆเนี่ยค่ะ
เออ คือสุดท้ายมันจะกลับไปสู่ความสมดุลของมันน่ะ คือคือมันขึ้นมามันก็มีเหตุผลของมันถูกป่ะ อันนี้คือถ้าสมมติเหตุผลที่ขึ้นมามันไม่มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เหตุผลนั้นแล้วอ่ะมันก็จะกลับไปสู่ความสมดุลมันซึ่งความสมดุลของทองก็คือราคาหน้าเหมือง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ราคาหน้าเหมืองมันอยู่ประมาณพันสองพันต้นๆอ่ะ
ค่ะ
มันลึกมากอ่ะคือพูดไปก็คนคนก็อาจจะไม่เชื่อหรอกแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นผมให้ให้ให้แนวคิดอย่างนี้แล้วกันว่าเอ่อ asset ทุก asset มันจะมีคุณค่าในตัวของมันเองที่คนให้คุณค่ากับการใช้งานมันฮะ เออ
ค่ะ
อะไรก็ตามที่มันแพงไปสุดท้ายมันก็จะปรับส่งไปสู่ความเชื่อที่คนคิดว่ามูลค่ามันอยู่นั้นๆ อันนี้ลึกๆในใจผมอะไม่ต้องดูวิชาการก่อนเนาะ ผมผมค่อนผมค่อนข้างที่จะกำลังคิดว่ามันกำลังแปรสภาพกลับไปสู่สมดุลแบบเดิมมันก็คือ ถ้าเป็นผมตอนนี้ผมก็คงไม่ไม่ซื้อทองอะไปซื้ออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออที่มันมีปันผลที่มันมีราคาที่มันถูกกว่านี้เออผมอาจจะมีทองแต่อาจจะมีทองที่มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะว่ามันด้วย
ค่ะ
valuation ด้วยอะไรที่มันมันมันไม่ค่อยมันมันไม่สมเหตุสมผลแล้วกัน เออประมาณเนี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นคือคำถามว่ามันจะลงไปได้หรือเปล่าได้ แต่เอ่อเราจะประมาณว่ามันประมาณเท่าไหร่เนี่ยผมว่ายากเพราะว่า บางที fundamental มันมันเป็นหลายหลายประเด็นผสมกันนะ เช่นเป็นภาพของการบริหารจัดการความเสี่ยงในเรื่องของการ protect purchasing power ของพวกอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราของสกุลเงินของต่างของรัฐบาลกลางต่างๆเงี้ยจะตีมูลค่ายังไงอ่ะ มันไม่มันบางทีมันมันตีไม่ได้มันก็เกิดลักษณะของความผันผวนที่เยอะเอ่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพอมันจับต้องได้แค่ว่าราคาหน้าเหมืองมันก็เลยค่อนข้างจะยากที่จะพูดว่าเอ้ยตอนนี้มันจะลงไปที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์เอ่ยความเสี่ยงเงินเฟ้อเอ่ยความเสี่ยงประเด็นเรื่องของการเสื่อมค่าของ asset อื่นๆเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเออมันตียากมากเลยนะครับอันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วถ้าสมมติเอาโดยสัดส่วนแล้วกันเนาะ สมมติว่าถ้ามันเกิดจำเป็นที่มันจะต้องเอ่อลงแล้วเราจะต้องหาแนวรับจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งมันลึกมากเลยนะคุณเนี่ย <laughs> เออก็ผมว่าถ้าจะรับนะฮะสี่พันลงไป เออสี่พันลงไป เออสี่พันลงไปเนี่ยเอ่ออีกเหตุผลหนึ่งประกอบก็คือว่าสี่พันน่าจะเป็นต้นทุนหลักของรอบเนี่ย ที่ก่อนจะขึ้นมาเนี่ยผมตีหยาบๆนะฮะ
ค่ะ
เออตีหยาบๆประมาณเนี้ยคือเนี่ยตรง volume ที่มันบวมๆชุดเนี้ยกับชุดเนี้ยเนี่ยมันอยู่ช่วงของจุดสตาร์ทชุดชุดชุดล่าสุดอะเพราะนั้นคือยังไงเนี่ยการ test ออกมาสมมติตรงนี้มันเอาไม่อยู่อะมันจะลงมา test ที่มวลชนตรงเนี้ยก่อนเสมอ เออซึ่งมันก็อยู่ระยะพักตัวหนึ่งส่วนสามแล้วก็สองส่วนสามค่ะตรงเนี้ยช่วงช่วงสัดส่วนของการพักตัวพอดี ตรงที่มัน sideway เนี่ยเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยตรงเนี้ย sideway เนี่ย sideway ก่อนจะขึ้นเนี่ยผมว่าแถวๆเนี้ยเออเห็น เออประมาณนี้ นะครับ
โอ้โฮ ราคาลึกมากนะคะ แต่ว่าอันนี้คือกีตาร์ถาม
ลึกลึก
trend พี่บีนะคะ
ลึก
แต่ว่าในช่วงที่เราคุยกันข้างต้นเนี่ย เชิงกลยุทธ์เราก็มองกันทีละ
อืม
ก่อนเนาะ ค่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าถาม silver จะตอบอีกแบบนะ เพราะว่า silver เนี่ยแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนของเขาอ่ะ
ค่ะ
มันเป็น fund มันเป็นเชิงในอุตสาหกรรม คือราคาหน้าเหมือง silver ตอนนี้น่าจะสามสิบสี่สิบนะแต่ว่ามันมี house บาง house ที่ตี valuation ของเขาออกมา silver จะอยู่ประมาณหกสิบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือถ้า silver อยู่หกสิบใช่ป่ะ แล้วเราตีว่ามัน collapse คล้องจองกับกับโกก็คือตอนช่วงที่ขยักตรงนี้เนาะตอนช่วงที่ขยักตรงประมาณปลายปลายปีอะมันก็คือทองประมาณสี่พันเหรียญเออโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
feel ประมาณนี้
โอเค
ถ้าสมมุติเราใครที่แบบว่าอยากจะดูตัวเลขกลมๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ผมผมบอกเลยว่าอย่าไปอย่าไปยึดเพราะว่ามันจะ bias เพราะว่าสมมุติเราไปยึดว่า
ค่ะ
สี่พัน เหรียญแล้วพอ สี่พัน เหรียญมันยังลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรา bias ว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะลงแล้วดีวะอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกต้อง ถ้าถ้าในศาสตร์ที่ที่เราอยู่นะ เพราะนั้นคือเราควรจะตาม flow ตามแนวโน้มตาม คือพูดง่ายๆก็ติดตามพวกเราแหละ เราจะคอยอัปเดตว่าเฮ้ยตอนนี้มันไม่ใช่ สี่พัน แล้วนะ มันอาจจะลงไปมากกว่านั้น หรือมันอาจจะไม่ถึง สี่พัน แล้วนะ เพราะเหตุผลนี้ ถูกป่ะเพราะว่าเราเป็นนักลงทุนเราเป็นเราเราเป็นคนที่อยู่ในวงการตรงนี้มันก็ไม่ควรที่จะใช้กึ่งกึ่งไสยศาสตร์หรือมโนในการที่แบบว่าอ๋อเดี๋ยวลงไปสองพันอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันตอบอย่างนั้นไม่ได้ไง เออ เพราะไม่งั้นมันก็คือดำน้ำหรือไม่งั้นก็คือมันก็กลายเป็นว่าให้ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องอะอะไรอย่างเงี้ย คือมันพอพอมันยากก็ก็ต้องบอกว่าตรงๆว่ามันยากหรือว่ามันไม่ละมันไม่ทราบจริง ๆ ว่ามันจะประเมินยังไงอะไรเงี้ยเออครับ
ค่ะ พี่บี งั้นตอนนี้ Silver ค่ะ
อืม
วันลงก็ลง
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟื้นขึ้นมาประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่พี่บีบอกแล้วว่าคือ
อืม
Silver ก็มีราคา เอ่อ หน้าเหมือง แล้วก็มันก็จะมีส่วนที่เป็น Demand จาก Industry จริงๆ
พื้นฐานนะอืม
อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่า
คือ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 เอออ่ะคุณจะให้ก่อน
แล้วที่เหลือล่ะคะอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะที่ขึ้นมา
<laughs> มันมันอย่างนี้ไง คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์มัน production ใช่ป่ะ แต่ตอนนี้มันเบ้ไปประมาณห้าสิบหกสิบแล้วละเป็นเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีใหม่อย่างพวก Data Center แล้วก็พวก Tech เอ ไอ แล้วก็พวก Solar Cell มันใช้เยอะ มันก็เลยทำให้สัดส่วนตรงนี้ขึ้นมา แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้พวกป้องกันความเสี่ยงเป็นเป็นเป็นน้องของทองอะไรประมาณนี้ในการบริหารจัดการ
อา
แต่ว่าด้วยความที่ silver มันหนักไง volume มันเยอะไง แต่ valuation มันไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็เก็บทองมากกว่าไงเอออันนี้ในเคสของ silver เอางี้มีอีกตัวหนึ่งที่ให้ข้อสังเกต ถ้าเราเชื่อเรื่องของ mean reverse คือการวิ่งกลับของค่าเฉลี่ยแล้วกลับมาที่ค่าเฉลี่ยสมดุลนะสมมุติว่าตรงนี้ silver มันใกล้ค่าเฉลี่ยสมดุลอยู่ประมาณเจ็ดสิบเหรียญเนาะ
ค่ะ
เออทองคำเนี่ยจะกลับเข้ามาใกล้ค่าเฉลี่ยเนี่ย สี่พันสี่ร้อย โดยประมาณ สี่พัน เอาเป็นว่า สี่พันห้าร้อย เลขกลมๆ ก็ยังเลข สี่พัน
ค่ะ
อยู่ดีอะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะใช้อย่างนั้นก็ได้ อันนี้คำถามว่า เอ้ย ทำไม Silver ถึงวิ่งกลับมาที่ค่าเฉลี่ยเร็วกว่าทองคำ ลองจินตนาการดูว่าช่วงเนี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Silver Silver ตอนนั้นที่ขึ้นมาแรงอะมันเกี่ยวกับเรื่องฝั่ง production ของขาดขาดแคลนถูกป่ะ แต่ตอนนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสี่ยง risk หมดเลย เพราะฉะนั้น Silver มันก็เลยโดนลดบทบาทตรงนั้นลงมา ทองคำเลย perform กว่า Silver ในช่วงนี้นะครับ อันนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมี pin bar รับตรงนี้ อันนี้กราฟ day นะ แล้วก็มันมี pin bar รับตรงนี้ เพราะฉะนั้นช่วงระหว่าง เจ็ดสิบ เหรียญถึง เจ็ดสิบห้า เหรียญ ผมให้ Silver ทีละ ห้า เหรียญเลยช่วงนี้นะครับ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบห้า เหรียญเป็นแนว support ก่อน ถ้าไม่หลุดไม่ลงไม่ต้องไปทำอะไรฮะ หาจังหวะ long เนาะ
ค่ะ
เออส่วนขึ้นไปต้านล่าสุดเนี่ย ตรงเนี้ยขายนะครับ ประมาณแถว แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แล้วก็ตรงเนี้ยขายประมาณ เก้าสิบสาม เก้าสิบ ก็ถ้าสมมติเราทีละห้าใช่ไหมมันก็คือช่วงประมาณเอ่อแปดสิบห้าถึงเก้าสิบ เหรียญโดยประมาณนะครับเป็นแนวต้าน ซึ่งเนี่ยเวลาเราดูนะ ถ้าสมมติมันเป็นขาขึ้นน่ะมันจะไม่เกิดอาการนี้ก็คือ lower high lower low เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติ
ค่ะ
silver lower low อีกทีหนึ่งก็คือเป็นการ confirm ว่าภาพของกำลังของขาลงตรงนี้ยังไม่จบ มันก็คือเป็นลักษณะของการพักตัวหรือ on the way down กลับลงไปแล้วดีไม่ดีจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงด้วย เออ
อืม
คราวนี้คือเวลาเทรดแล้วก็เหมือนกับทองนะครับให้ไอเดียเดียวกัน แต่ว่ามันอาจจะ character เปลี่ยนจากทองนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนลงซื้อขึ้นขายเหมือนกันละกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมอะลองดูว่าในราย minute มันวิ่งไง อย่างเงี้ย ก็คือ minute จริงๆมันลง แต่มันแค่ rebound ขึ้นมา ตามทองประมาณนี้ครับ
Follow the money.